เรื่องที่มันเหตุให้เฮาแบบเหมือนกับ เสียใจเนาะเสียพี่หนิงไปเมื่อวานนี้นะครับพี่หนิงก็คือ ที่ผมโพสต์ในเพจบางคนอาจจะไม่ ชัวร์ว่าพี่หนิงคือใครพี่หนิงนี่คือเจ้าของบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์นะครับ บริษัทสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นสปอนเซอร์เป็นเอเจนซี่สปอนเซอร์นะครับก็ดูแลตึก แกรมมี่แบบหาสปอนเซอร์ลงรายการทีวีหาสปอนเซอร์ลง ศิลปินอะไรประมาณนี้หาพรีเซนเตอร์ประมาณนี้นะครับก็ดูแลใจเกินร้อยมาตั้งแต่ปีแรกครับ แต่ก่อนหมอลำนี่คือเพิ่น ดูแลปฐมบันเทิงศิลป์กะจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะนะฮะที่เพิ่นเป็น ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับแล้วก็มาใจเกินร้อยตั้งแต่ปีแรกเลย ปีแรกที่เฮเวอรี่เข้ามานี่มาแบบ สงสารนะถ้าถามว่าเรายังไม่มีอะไรที่ไปการันตีว่าเราจะมีประโยชน์หรือจะไปเพิ่ม value ให้สินค้าของสปอนเซอร์ได้อย่างไรเนี่ยมันก็ยากที่จะมีสปอนเซอร์บางเทื่อนี่แม่นเขาบอกว่าบ่แพงดอกรับแค่ตัวละ 2-3 แสนแต่ว่าถ้าเราไม่มี เขาเอิ่นมาอย่างเงี้ย คือบางเทื่อสปอนเซอร์เขาบ่ได้ห่วงเรื่องเงินเลยครับแบรนด์สินค้าต่างๆที่เขาจะมาสนับสนุนเราเนี่ย เขาก็จะห่วงเรื่องภาพลักษณ์มันไม่ใช่ว่าป้ายเขาจะเอามาแปะไว้ได้ทุกที่อย่างสินะครับ แต่เราก็ได้ ตัวใหญ่มาตั้งแต่ปีแรกมันก็เหมือนเพิ่มพลังให้กับเราด้วยนะฮะที่มากไปกว่าคำว่าเงินที่จ้างโฆษณานี่ก็คือ เราได้ Honda ได้ ปุ๋ยปีแรกที่เข้ามาคือปุ๋ยท็อปวันแล้วก็ยำยำ ยำยำ นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำแล้วก็ ปุ๋ยท็อปวันนะครับ ปีต่อมาก็ได้ ฮอนด้านะครับรถมอไซค์ฮอนด้า ไวตามิล ทูโกนะครับ แล้วก็กานิเย่ คือมันมีแต่สินค้าที่เป็นตัวใหญ่แล้วปีที่แล้วก็ได้ซิตรา ก็คือแล้วก็ M150 ก็อยู่กับเรา2 ปีปีที่3นะครับ เพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เหมือนญาติผู้ใหญ่ที่มีความสำคัญมากๆเลยถ้าไม่มีก็คือใจเกินร้อยกับสิบ่ได้แข็งแรงในหลายๆด้านแล้วผมได้ออกทีวีต่างๆเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากพี่หนิงนะครับ พี่หนิงเนี่ย เป็นผู้นำพาผมได้ไปออกรายการ ตีสิบช่วงนั้นลำไยกำลังดัง ลำไยดังขึ้นใหม่ๆแล้วผมก็ตั้งวง ไปออกรายการตีสิบคู่กันนะครับก็เป็นหมอลำคนแรกที่ได้มีโอกาส ออกทีวีแบบรายการทอล์กนั่งคุยคือปกติหมอลำเนี่ยเขาก็จะไปแค่แบบไปร้องเพลงในเวทีไทยใน ชุมทางเสียงทองคือถ้าไม่มีเรื่องราวน่าสนใจจริงๆจะไม่ได้มีรายการเชิญไปนั่งเคลียร์นั่งคุยนะครับ
มาเบิ่งที่
ผมก็ได้ไปออกรายการตีสิบเพชรรามาของทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับของ
อืมรอ
คุณนวัดตอนนั้นนะครับเป็นพิธีกร
รอเนาะ
รายการแฉพี่มดดำตอนนั้นก็คือ
เอามันหันไปบวช
ถ้าในกลุ่มของที่เป็น
<laughs> ได้ไหม
เออรออยู่มากอยู่
หมอลำเนี่ย ผมน่าจะเป็นคนแรกที่ได้มีรายการลักษณะนี้นะฮะรายการใหญ่ที่เชิญไปนั่งคุย
เปลี่ยนเอาน้ำกันเนี่ย เปลี่ยนเอาน้ำ
ได้
เออให้มันคือกันเลย แล้วหรอ ให้มันลงมา
เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับก็คือพี่หนิงพยายามสั่งภาพลักษณ์นั่นแหละ
เอาขึ้นได้
เออเอา
ก็พยายามไม่
เพื่อให้เป็นที่
ขึ้น
หรอก
ยอมรับในสายตาของ
รออยู่แต่เธอเรารอ
แบรนด์สินค้าต่างๆนะครับ
จริง
ก็คือไปอยากเกาหลีเนาะ
แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่
มันใส่ชุดผืนเมือง
ผมตั้งวงใน4-5 ปีนี่แหละแล้วมาเจอโควิดช่วงนั้น
เออนี่สวยสวยเลย
แอนอรดีเนี่ยเพิ่นเป็น นางเอกหมอลำที่เหมือนกับเขาเรียกว่านางเอกหมอลำเน็ตไอดอลเนาะ กสิมีแฟนคลับเป็นคนที่เล่นโซเชียลคนแรกๆแล้วเพิ่นออกจากคณะเสียงวีหก พี่หนิงโทรยกหูหาผมบอกว่า ทำไมไอ้บอยทำไมไม่ลองคุยแอนมาอยู่วงกับบอยด้วยอ่ะ พี่ว่ามันน่าจะแบบมาเพิ่มพลังให้นะอย่างประมาณนี้ครับแต่ด้วยผมเป็นคนที่ไม่เคย บอกเคยไปบอกเอาผู้ใดมาอยู่วงไหมครับ ผมไม่เคยไปทาบทามใครไม่เคยไปเชิญชวนใครมาอยู่วงแต่ถ้ามาตั้งใจมาสมัครอันนี้คือผมรับ นะฮะแล้วที่พี่หนิงก็โทรมา คุยกันนี่แหละว่าแบบ ตอนนี้เหมือนแอน กำลัง ออกจากวงแล้วยังไม่มีวงที่จะไปขึ้น เราลองไปคุยดูไหมว่าดูแลกันยังไงค่าใช้จ่ายผมจะเป็นคนที่บ่เคยคุยกับไผเลยผมก็เลยได้คุยก็เลยได้ถามนี่แหละ ผมเลยได้ถามผู้จัดการคนเก่าตอนนั้นน่าจะชื่อพี่เอ็กซ์นะครับเขาก็บอกว่าคืนละ 5,000 ผมก็เลยคิดว่ามันแพงไปสำหรับผมเนาะแต่สำหรับคุณภาพของเขาน่ะมันก็ไม่แพงหรอกแต่ว่าสำหรับเราที่ต้องดูแลทุกคนน่ะ ผมว่ามันแพงแต่ผมก็มาเล่าให้พี่หนิงฟังว่าพี่หนิง ค่าตัวเขา 5,000 เลยนะพี่ผมไม่ไหวปีหนึ่ง200 งานน่ะเป็นล้าน เขาไม่ได้ลงทุนอย่างเลยเราเขาถึงมาได้เป็นล้านอย่างสี่บอกแล้วผมต้องดูแลทุกคนแล้วสมมุติว่า คือเราก็มี ศิลปินของเราอยู่ ซึ่งปกติแล้วนะผมก็จะสร้างคนที่มีอยู่ในมือ เพราะว่าบางคนก็ยังเป็น ก็ยังรอโอกาสยังเห็นไหมฮะ เขาช่วยเรามาหลายๆปีเขาก็ยังไม่ได้เป็นหมอลำเลยอย่างประมาณนี้ก็คิดไป แต่ทุกคนโอเค พอมาปรึกษาแม่ปรึกษาพี่ปรึกษาน้องปรึกษาประแดงปรึกษานางเอก ทุกคนในวงปรึกษาแน่น ปรึกษาทุกคนเขาก็โอเคว่าดีเหมือนกันนะพี่เพราะว่าเขากับแฟนคลับหลายผมก็เลยตัดสินใจโทรไปหาแอนอดี นะครับ ว่าโอเคตกลงคือพี่หนิงเพิ่นอาสาที่สิจ่ายก็คือเพิ่นสิหาสปอนเซอร์นี่แหละคือเพิ่นก็อยากเพิ่มพลังให้กับวงนะเพิ่มภาพลักษณ์เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่าตัวแอนพี่เป็นคนรับผิดชอบเองก็คือให้ค่าสปอนเซอร์ผมเพิ่มมาอีกล้านหนึ่ง ผมหลังจากพี่หนิงบอกแบบนั้นแล้วผมก็เลยไปคุยโทรไปคุยกับแอน
ตอนนั้นแหละก็เออ เออ เออสวยว่ะ
แต่บอท่านได้สรุปกันผู้จัดการเอกก็เลยบอกว่าเหมือนกับเขาอ่ะมีคุยกับอีกวงหนึ่งไว้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้สรุปกัน
เออนั่นแหละของ
ผมก็เลยว่าก็สั่นบ่เป็นอย่างเด้ออันนี้คือผม ก็ตอบรับกับข้อเสนอที่ทางพี่เอกเสนอมาทางแอนเสนอมาผมโอเคจ่าย 5,000 ได้
เอาพี่มาแล้ว
ยังไงก็พิจารณาหน่อยแล้วก็ให้คำตอบหน่อย
เขาออกงานกัน
กะหายไปละวันมือต่อมากะโพดเปิดโตอยู่สาวหน่อยเพชรมันแพง นั่นแหละผมก็เลยไม่ พอแต่โพดสาวหน่อยเพชรมันแพงพี่หนิงโทรมาเลยไม่เป็นไรหรอกพี่รู้แล้วว่ายังไงแอนก็ไม่ได้มาเพราะว่าพี่ <laughs> ไปดูดวงมาบอกว่าแอนไม่ได้มาแต่ว่าวันหนึ่งจะมาแต่มาเป็นเหมือนกับสิได้แต่งงานกับผมอ่ะก็คือนี่แหละที่ผมไปพูดในรายการต่างๆก็คือเป็นคำพูดของพี่หนิงคนนี้เลย นะครับ มันไม่ใช่แค่แบบเหมือนผม รับงานเป็นศิลปินแล้วเพิ่นเป็น เอเจนซี่เป็นสปอนเซอร์ด้วยครับแต่มันมีความเป็นพี่น้องอยู่ตรงนั้นด้วย
มีอยู่
มันมีช่วงหนึ่งที่ผม
ประทับมาชอบ
มีปัญหาเยอะมากปัญหาคอรอแคแลบางเรื่องที่ไม่ต้องจ่ายก็ได้จ่ายเป็นปัญหาภายในวงอะไรประมาณนี้ฮะ พี่หนิงก็ไปเรากับสายมู่เนาะเราก็ไปดูดวงว่าผมถือของ และทีนี้พาผมไปถอดของที่เขมรพี่หนิงอ่ะ ผมยังมีแกซื้อไอ้จี้ทองที่เหมือนอาจารย์คนที่เขาเนี่ยเขาให้ซื้อทองไปบาทหนึ่งแล้วเพื่อที่จะไปลงคาถาเพื่อที่จะมาทำเป็นจี้ห้อยคอผมตอนนั้น นั่นแหละ ก็คือ ถ้าผมไปถอดของแล้วเหมือนกับไปที่จังหวัด สระแก้วหรือเปล่าแล้วเดินข้ามไปมันเป็นแบบ หมู่บ้านชนบทของเขมรนะครับและทีนี้ก็จะเป็นบ้านอาจารย์แล้วก็บ้านเพิ่นหลังใหญ่ได้เป็นเขมรอยู่ตะวันเฮียนแบบบักหลังใหญ่เลย แล้วทีนี้ก็ขึ้นไปเขาก็บอกให้ผมมานวดแป้งแล้วเอาแป้งข้าวเหนียวแป้งมันหรือแป้งข้าวเหนียวเนี่ยครับทุกคนมานวดหลังนวดหัวนวดอะไรจากแป้งที่เป็นแบบคือเราคั้นน้ำเองด้วยนะครับ เข้าเอาแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นประมาณนั้น
สวยสวย
มาคั้นน้ำคั้นหยังแล้วที่นี่ก็คั้นเองไม่ได้มีอะไรเขามีแค่แป้งแต่ว่าพ่ออาจารย์เพิ่นเอามาหนวด เอามาให้เฮาจำเพิ่นบ่ได้มาบ่ายน้ำเฮาแกะออกก็เป็นฝุ่นผง เป็นเหมือนฝุ่นผงเป็นเหมือนแบบ เม็ดตะกั่วออกมา อันนี้ผมไม่เชื่อก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับแต่คือปกติ
รบกวนพี่บอยถือนี่ให้ดูหน่อย
ได้ครับแต่ผมคือผมอ่ะบอเมนสายแบบดูดวงบอเมนสายนี่เนาะผมก็เป็นแบบ นับถืออะไรทั่วไปธรรมดาแบบปกติทำบุญทำทานแต่ว่าผมสิเป็นคนบ่ค่อยอิ่มกับเรื่องพวกนี้แต่ว่าก็ไปเจอกับตัวเองว่า นวดออกมาแล้วเป็นเม็ดตะกั่วไหมพี่บี เป็นเม็ดเหมือนเม็ดตะกั่วเม็ดทองที่มันเป็นทองกัน เป็นเศษเป็นเม็ดคือก้อนหินแห่นี่ไม่ออกมา อันนี้ก็คือเรื่องของพี่หนิงกับบอยนะแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่คือพี่หนิงแล้วเขามาเป็นสปอนเซอร์วงแต่ปีแรกครับพอปีที่3ที่4มันก็มี พอวงมันมีชื่อเสียงขึ้นมามันชัดเจนใช่ไหมครับ มันอยู่ในกระดานของแบรนด์สินค้าต่างๆแล้วว่าเขาก็จะเรียงลำดับว่า ในกลุ่มของหมอลำเนี่ยเบอร์1เบอร์2เบอร์3คือใครจังสินะครับภาพของวงเฮาเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่ง อันดับที่อยู่1 ใน 3แล้วก็ภาพของเป็นศิลปินหมอลำเนี่ยเขาก็จะมองว่าผมเป็นตัวพ่ออันนี้คือผมไม่ได้พูดเองแต่หมายถึงกระดานของแบรนด์สินค้าที่เขาหาศิลปินหาภาพลักษณ์อะไรต่างๆบัดที่นี่ก็เลยเห็น ผม มันก็จะมีสินค้ามาดีลตรงที่ไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ มันก็จะมีเอเจนซี่เจ้าอื่นที่มาให้มาเยอะกว่ามาเสนอให้เยอะกว่า สินค้าดีลตรงที่เรารับตรงเองเลย
เอาแบบนี้เด้อ
ที่มันจะได้เยอะกว่า
พี่อาร์ตเชิญค่ะ
เอาไปเอามา
นั่งกิน
ผมก็ไป
เริ่มไปนอนละ
ผมคิดว่าเราจะได้เยอะกว่า
นั่งกิน
ปกติตอนนั้นพี่หนิงสัมปทานวงเนี่ย4 ล้านหรือเท่าไหร่นี่แหละปีที่3เนี่ยแต่มันมีคนเสนอให้เยอะกว่านั้นแล้วถ้าเรารับเองอ่ะมันจะมีอิสระแล้วมันก็จะได้เยอะกว่านั้นคิดว่านะทะเยอทะยานเนาะ แล้วทีนี้ก็ไปรับเองก็ปกติคือเราก็เสียมารยาทอ่ะปกติคือ เราต้อง ไม่มีสิทธิ์ที่จะคุยกับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะคุยกับสินค้านะเพราะว่าเราอยู่ในการดูแลของบริษัทเอเจนซี่แต่เราก็แอบทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการด้วยความทะเยอทะยานอันนี้คือความ ที่ผิดพลาดต่อพี่ แต่ว่าเราก็บ่เคยเขียดบ่เคยโกรธเลยเราก็พยายามดึงน้องไว้ว่าแบบ มันเป็นอย่างสีอย่างสีเด้อแกก็ปล่อยให้ผมลองนะลองมาทำเองปีหนึ่งผมก็รู้ปัญหาเหมือนที่แกพูดเหมือนที่แกเตือนจริงๆแล้วที่นี่ก็เลยกลับขึ้นไปหาเราก็บอกว่าพี่หนิงผมผิดไปแล้วนะผม มันสุดท้ายแล้วพอผมไปเดินเองอ่ะผมก็รู้ว่าปัญหามันเป็นเหมือนที่พี่พูดจริงๆก็เลยดูแลกันต่อรันกันต่อมาช่วงปีที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10ก็ขาดไปปีหนึ่งก็คือปีที่4ช่วงก่อนโควิดนะ แล้วก็มาช่วงโควิดเราก็มาทำกันก็คือ พี่หนิงก็จะหาสินค้าตัวเล็กตัวน้อยมา support ที่เราจัดไลฟ์สดนะครับ นั่นแหละวันที่24จะได้บินลงกรุงเทพ ตอนแรกในโปรแกรมก็คือ23พรุ่งนี้แอนเล่นอยู่สารคาม แล้วก็เล่นเสร็จก็จะนอนสารคามกลางวัน24เราอาจจะดูคาเฟ่ช่วยกันอะไรประมาณนี้ให้ซีอยู่บ้านอยู่สารคามอยู่โรงแรมนอนโรงแรม แล้วทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องไปก็บ่ไปกับบ่ได้บ่ไปกับคือผมก็ คือเข้ากัน มันอยู่ในใจลึกๆนะว่าเขาคือผู้มีพระคุณของเรา แล้วมันเป็น ครั้งสุดท้ายแล้วที่ จะได้ เห็นกันจะได้ทำเพื่อกันและกัน โอ้ย